กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสาวท่าพนมในต่างแดนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีวันปีใหม่เด้อจ้าโอ้
เย็น
สลุด
เย็น
เนี่ย
เย็นขา
โอ้ว้าวว้าวน้องมันอยากเห็นมันเห็นไทเลอร์จุดมันอยากจับฟาลีเกลูกฟาลีเอ้ยยะดูให้แก
เดี๋ยวพี่โอ๊ตไป
พี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตฮอนละลงคันดูโกอุดแบ็กพี่น้องเบิ้งฮู้ฮู้สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเฮงๆนะ
บังบังล้มให้เนี่ย
อ่ามามาขนาดไหนบังอืมฮู้ว้าวอู้ฮู้
อู้โดนอยู่ด้วยนี่
แม่นบ่
บ่แม่นของเฮา
โอ้ของเราน่ะบ่ของเราอยู่นี่โอ้ยายายาลูกโชโชโช
ลมมันแฮง
อันนั้นหน่อยบังให้โอ้โดนอยู่ได้ของเขาน่ะเนาะโอ้ว้าวโอ้โอ้ของเขาแหงคักโอ้ของเขาแตกคักอยู่ตัวว้าวของเราก็จับเหมือนกันของเขาก็จับคือกันพี่น้องโอ้หลานเพิ่นก็ได้ปั๊บปั๊บมา
มันบ่มีลมบังลมให้เนี่ย
สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านหยิบขึ้นมามา นานแม่นแต่ว่าหักได้ได้อยู่ขณะอยู่ไกลเขาได้ภาพเด้อมันอยากได้ตัวนี้มันบ่มีแว่นตาเป็นตาย่านมันสิจับโอ้โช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 อู้ว้าวโอ้อืมอู้ฮู้ปัญญาอ่อน
ลมมันแฮง
ท่านี้ฟาลีฟาลีโช
คนเนี่ย
อืมว้าวว้าวอู้ฟาลีลูกฟาลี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 อืมอู้ฮู้ฮู้โอ้ no go in hvis det vanskelig. Slutt da. Alla koser seg. โอ้โอ้โอ้โชโชโชอู้ว้าว หืม
สวัสดีปีใหม่ ขอมีความสุขนะคะ
ไหนพอดีอฟาลีสวัสดีปีใหม่เด้อสวัสดีปีใหม่เออคุณนิดโอน
สวัสดีปีใหม่
Vi har ikke den fordi den er farlig må ha for noen holde øya fordi du er fire år bare. หืม
หาหม่อง
ชัวพี่โอ๊ตจะกำเพลอว่าฟอละแม่แอนซิสเตอร์พี่โอ๊ตฮะซัมดูฮะ
คันดูเว้นแต่โพสโอทาคันดูเว้นแต่เล่น
เออบอกมันแน่
นะโอ๊ตอ่ะ
โชชชชปัง ทางไหนแหละโอ้
ไฟแช็กใส่
ไฟแช็กน้ำน้องโอ๊ตโอ้ ว้าวว้าวว้าวโอ้ยโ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 ย โอ้ ว้าว สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเฮงเฮงรวยๆเด้อปีใหม่ล่ะ เอาทั้งใดไปทั้งใดบัดนี้เอาทั้งพี่กับงามก็ทั้งพี่พี่น้องเอ้ยอู้ทั้งพี่ก็คัก โอ้ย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 
เอามาใส่เนี่ย
อืม สวยลูกนี่สวยสวยลูกนี่ก็สวยค่ะโอ้แม่เจ้าโอ้โห ลูกนี่ยิ่งสวยโอ้ยสองลูกแตกพร้อมกันแต่ว่า อัลโล อู้สบราพาสโปเอยาวก็ เดนิสชอบมามากุดนิดโอนเอ้ยอดูกลาโน อีเกน่ามาพี่โอ๊ตนายฟาลิ อู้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  กุดนิดโอนอีเกน่ามาพี่โอ๊ตนะครับวัน ว้ากุดนิดโอนเดนิสกุดนิดโอนอัลลาซัมมานแฮปปี้นิวเยียร์ Happy New Year พอชิกตีลูกบ้านฮนละ บ้านฮนละชิกลีสตุนรูลิสตุนรูลิ เออเดนิสตุนรูลิฮู้พี่โอ๊ตทำอะไรนี่ โอ้มันติดสโนเนาะฝนแท้จริงมันสิคักเด้ ติดสโน ว้าว så flink Dennis good night on Dennis good night on อ่ะเดี๋ยวฟนไหน เย้ så bra โอ้ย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  โอ้โหโห
ของบ่ดีว่ะ
โอ้ så flink เต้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  ยะ ยะยะสนัดลูกสนัดโอ้ว้าว ว้าวโอ้โอ้ชชช อีกแกอีกแกอีกแกชุบชุบ อย่าหนละคิดกะลีสนาดฟาดิอีกแกน้ำมาเอ้ยยะ เออ เอาทางใดทางใดนี่ทางใดเนี่ยโอ้น้องเดนิส flink น้องเดนิส veldig flink
Velkommen ut!
Snart, snart. Nå følger med snart ferdig. เออ ว้าว
Jeg lukker den, mamma.
Ja, den lukter den lukter snart ferdig. Og så åt gjøre så der.
Jeg vil prøve.
Ja, snart, snart vente. Oh, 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 så, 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 så. Så. Ferdig. Oi, toi, hvor? Oh, her. Her, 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 her. Wow, wow. Oh my God, oh my God. Mm. Dennis, kom her, kom her. Kom hit, look, kom hit. Kom hit, kom hit. Dennis, kom hit. มันตกใส่รถ Dennis, kom hit, kom hit. มันมาใกล้หลังคาโพด เขาเจ้าตั้ง เขาเจ้าตั้งผิดหม้อง Dennis เข้ามาตั้ง โอ้ตกใส่รถ ตกใส่รถ come hit มันตกใส่รถ
มันเฉียงเออเออมันตามผิดทาง
เออ ตั้งผิดทาง อ่ะเดี๋ยว มันทุ่มเดนทุ่มบาดเอ็นพินนะ
ย่านระบาด
มัวดู เข้ามาฮ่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 าเดนิสครับ โอ้ มาฮอลละฮอลละ first can pröva med först
นี่ละ
Hei,
โชว์โชว์โชว์โอ๊ตนะโชว์โชว์ โอ้เฟียนเฟียน ฮ่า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 โชว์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 ว้าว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 
อันนี้คืออย่างนี้ ดอกไม้ไฟเอาไปจุดไปให้เอาไปจุดให้
เอาไปจุดแล้วก็แกง
เออโอ๊ย
เอาให้ร้านอันนึงแน่มันยากอ่ะถ้าเดนแอนพี่โอ๊ตโอ้เปิด
เอา
first
โอ้เพิ่นยังไงแค่น
อ่ะพี่โอ๊ต เอา
จุด
เอาจุดจุดเท่นนะเดน เอออันนี้เฮ็ดจังไดถือไว้ก่อน
อันนี้ดูอันนี้ทิมเลย
อ่ะถือไว้ก่อน หมู่ซุมนี่ตั้งเสียบหลังคาอ่ะถือไว้โอ้
โอ้สวย
งามเนาะงามเนาะเอออะโหล
อันนี้จุดมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ว่าว่าจุดมาแล้ว
เฮ้ออันนั้นคือซากบ่พูด <laughs> ลงลงสโนเสย หวยสี่หมื่นบ่ทางนั้นวะ ทางนั้นสี่หมื่นคักคัก อ่ะอ่ะนี่นี่แอนเทียนนะไทยเลย โอ๊ตก็เอาอันหนึ่งลูก
เออแป๊บนึง
พาน้องๆจด
เอาอันนี้ให้แล้วกัน
อ่ะอ่ะ
ฝากถือเนาะ
โอเค ไทยเลยแม่แม่หน่อยเนี่ยถ้าแอนถ้าแอนสั้นลูกพี่นะเออสั้นโอโซโอ๊ตแคนเยลเปอเทนอุป ขึ้นอยู่บ่นั่นอันวีดวีดนั่นนะบ่ขึ้นแน่เนาะอันวีดวีด โอ้สร้างเพิ่นตั้งผิดหม่องเนาะสั่นได้ครับอันนี้นี่เขาเจ้ากำลังตั้งนี่นี่นี่สิขึ้นละ ฮะ Sjå, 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 sjå. โอ้ ว้าว så flink Dennis. Ja, ja, ikke nærme. Farlig. Stopp, stopp, stopp. Uh. Snu på mamma. Oi, så bra. Jeg koser deg. Godt nytt år, Dennis. ถ้าแอนแอนทันแม่มามานี่อ่ะ นี่อ่ะสัน นี่อ่ะถ้าแอนแต่แอน โอซาไทยหรือถ้าแอนโอสลุดแอนเออ อืม โกบพี่โอ๊ตเท่นนะโอ๊ตเท่นเท่นนะอุ๊บ จุดจุดให้เด็กน้อยนะ อันนี้นี่นี่อันนึงแล้วมันจังบ่ยากอีกที่หลังยากอีกเด้ อันได้คนอ่านแล้วพอเด้อเบิดเด้อพอนี่อย่าเด็กน้อยเลยฮะ โอ้ยโอ้ยซากโมซากโม
Mamma, en for deg.
อืม
Mamma,
ปุ๊บ
hvor den tom?
เดนทุ่มฟาดีลูกเดนมาเทนนะนกก็แม่มามาฝนเทนนะอุ๊บ ก็ที่มามาฝนเทนนะอุ๊บ
Mamma, kom.
มามาให้แกหันโอเคก็ก็เนาะ
Vær så god.
อาทาเอ็นวาชิกุวาชิกุท่าแม่ไทยเหรอ เออโอเคฟลิง เออเก็บภาพยากนะโมเนียฟิงแลนด์เบรนนะ
เก็บภาพไว้
แมน
คนหล่นมีนะ
โอ้โห ตีบ่ คักเนาะ โอ้เจ้าคลิง ทางใดขึ้นคือวีดวีดขึ้นอยู่บ่เนี่ย เบิดละบ่พี่น้องเงียบแล้วอะโล โอ้เอาโกย ยังอีกจักสุดอยู่บ่ทั้งพุ่นสี่หมื่นอยู่บ่นั่น <laughs> สี่หมื่นทั้งไหนเธอ ยังอีกอันหนึงนะท่านได้จุดอันไหน เออเอาเอาเอาให้เอาให้ Passa påลูกเด็กก็บราอีกนะมาเบรนนะมามาเออฮอลละเออโอ้ พี่น้องเอ้ยสี่หมื่นสี่หมื่น <laughs> ทั้งคนสี่หมื่น
Ja.
Mamma, fort igen!
Det er fordi tom. Put in her. Put in her. Det er som tom fordi ikke spekka i foten blødning. เออ flink. Det er en tom nå. Se, se på dem nå. โอ๊ตให้น้องหน่อยโอ๊ตโอ๊ตให้น้องหน่อยอันสุดท้ายอ่ะโอ๊ตให้น้องหน่อย Varsågod เดนิส โอ้ tusen tack หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วอันใหญ่หมดแล้วเหรอ
Sister นะเดนิสโอ้เดนิส sister คุณนิดโอนเดนิสโอ้ว้าวว้าวโอ้ยสี่หมื่นสี่หมื่นฝนหน่อยสี่หมื่น <laughs> สี่หมื่นฝนหน่อย <laughs> ฮัลโหลโอ้นายนายอีเกอีเกฟาลีอีฟาลีฟาลีปังเยอะแยะเด่นทุ่มเด่นทุ่มโอ้โอ้โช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 ได้แล้วโชโชโชเดนี่นาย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 เอ็ดตะโพเออเดนิสฟาลีเอ้ยยะอีกเยอะเด้เด่นทุ่ม
Mamma.
Hålla, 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 göra tom den. Så.
Mamma.
มันจะจับมาจูดเหมือนพี่พาทำอ่ะ มันจะจับมาแล้วจูดอ่ะ Vänta, vänta på färdig, vänta på färdig. Vänta. สนาดฟาดีเอออ่ะเก็บมาโอ๊ตมามาน่าหน่อยจัดการ
ได้เก็บทั้งหมดด้วยนั่นหน่อย
อืม
ตามทางนู่นเลย ยาวไปเก็บด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮะสี่หมื่นยังมาทั้งคนสี่หมื่นแท้ๆแน่นอนอัลโหลฝนเอ้ยเบิ่งสี่หมื่นแท้ๆแม่นน้องว่าถึกแท้ๆแหละเออเห็นนายเข้าไปแล้วป้าป้าป้าเบิดละ
หนาสิบ้านหมู่ผม
ป้าป้า go go in นะ go in นะแมนอย่าอย่ามามาค้ำมามาค้ำที่ว่าซับเลอ first โอ๊ตพาน้องไปทีมซับแล้วแน่น่ะน่ะน่ะไม่พาน้องไปทิ้งซับปันนะลูกฮู้ไปละฮู้ฮู้ทางไหนทางไหนเนี่ยโอ้ยโลโอ้โหยโอเคพี่น้องบ๊ายบายจ้าสวัสดีเด้อจ้าขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย